สบายดี สวัสดี สวัสดี สบายดีค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ สาวผู้ไทยจะพามารับประทานอาหารเช้าจ้า มื้อนี้เช้าเขากินไข่ แต่สาวผู้ไทยสิกินแพนเค้ก <laughs> กินแพนเค้กจ้า กับกาแฟเนาะ นี่กาแฟหนึ่งแก้ว วันนี้ อาหารเช้าง่ายๆจ้ะ ในแบบสาวผู้ไทยสะใภ้ SasinaSweden นี่ค่ะ แล้วก็น้ำร้อนใส่ แล้วก็คนค่ะ ให้เข้ากัน คนไปทางเดียวกันจ้า จะได้รสชาติของกาแฟที่ชื่นใจ สาวผู้ไทยเว้านัวหัวม่วนเด้อค่ะ สาวผู้ไทยขำๆ <laughs> นี่จ้ะ อ่ะ เปิดผ้าอบพบแพนเค้กแฟว <laughs> แพนเค้กจ้า แพนเค้กเนี่ยสาวผู้ไทยทำ เอาไปกินแผ่นหนึ่งก่อนจ้ะ ทำไว้แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ได้หลายแผ่นเหมือนกัน ทำง่ายๆ แพนเค้กอ่ะ เดี๋ยวจะพาทำวันหลัง ตอนนี้สิพากินซะก่อน อันนี้ชอบกินเย็นๆจ้ะ ชอบกินเย็นเหมือนกัน แล้วก็กินร้อน แล้วก็จะทาแยมโบเบ หรือว่าบลูเบอร์รี่นั่นเองจ้ะ ทานิดเดียว แล้วแต่จ้ะ จะใช้เยอะใช้น้อยแล้วแต่จ้ะ กินได้ง่าย กินยังไงก็ได้ ทานยังไงก็ได้ ทานแบบนี้จ้า แพนเค้กจะเป็นกลมใหญ่ๆ <laughs> ทำใส่กระทะเรียบร้อย แล้วแต่ก็จะทำ บางคนก็จะทำชิ้นเล็ก บางคนก็ทำชิ้นใหญ่ วันนี้เป็นวันโพสต์เนาะ นี่ กรอดโพดอีดอก เนี่ยจะทำแบบนี้นะคะ จะทำแบบนี้ แล้วก็จะราดข้างในก็ได้จ้ะ อันนี้ครีมวานิลา วานิลานั่นเองนี่ สาวผู้ไทยจะราดแบบนี้นิดนึง แล้วก็ทำไงต่อ กะสิม้วนตัวค่ะ เด็กๆ สนุกสนานกันใหญ่ เสียงเด็กๆ เจี๊ยวเจ้า เจี๊ยวเจ้า กำลังสนุก <laughs> กับวันหยุดหลายวัน <laughs> นี่จ้า กะสิพันแบบนี้ กะสิม้วนแบบนี้ละค่ะ สาวผู้ไทยจะชอบกินแบบนี้ อันนี้คืออาหารเช้าจ้า นี่ก็จะได้แบบนี้ แล้วแต่ค่ะ จะกินเป็นแผ่น เป็นม้วน เป็นอะไร สาวผู้ไทยชอบกินแบบนี้ พอม้วนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ หันมาแบบนี้เลย วันนี้จะใช้ส้อมกับช้อนรับประทาน นี่ เห็นไหมจ๊ะ ดอกไม้ที่เก็บมา ลงคลิปให้ดู ลงคลิปให้ดูอยู่จ้ะ นี่ดอกไม้ที่ไปเก็บมา วิดซิป โอ้ <laughs> สวยจ้า วิดซิป แล้วก็สาวผู้ไทยวกมาราดค่ะ กินแบบนี้ก็ได้ วันนี้วันกินไข่ เขากินไข่กัน สาวผู้ไทยกินทุกวันอยู่แล้วจ้ะไข่น่ะ <laughs> บ้านเนี้ยกินไข่เกือบจะทุกวัน ก็เลยไม่ค่อยจะอะไรมากมายกับเทศกาลเท่าไหร่จ้ะสองตายายจะเป็นแบบนี้ เป็นอะไรที่แบบง่ายๆเอ้ายับไปอีกแน่มันคือยับออกไปอีกยับออกไปอีกโอเคโอเคโอเคนะจ้ะคนกาแฟก่อนค่ะ ให้กาแฟเข้าๆกันเนาะสวัสดีเพื่อนๆทั่วโลกนะคะ Hi everybody สวัสดี พี่น้องชาวลาว พี่น้องชาวไทย พี่น้อง SasinaSweden พี่น้องชาวโลก ทั่วทิศทั่วแดน มาทานแพนเค้กกับสาวผู้ไทย อันนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ คนไปให้มันเย็นก่อนนิดหน่อยจ้ะเดี๋ยวดื่มมาได้ เนี่ยมันหวกปากเนี่ย ใครเป็นเหมือนกันบ้างจ้ะเนี่ยสาวผู้ไทยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใบไม้ผลิเนาะก็จะมีแมลงก็จะมีอะไรต่างๆแมลงยุงมั้งจ้ะเนี่ย ปากเปื่อยเลยสาวผู้ไทยเนี่ย ไปดมเขาเรียกอะไร พวกใบไม้ พวกวัชพืชอะไรเงี้ยโดนปากเลยใช่ไหมก็เป็นตุ่มอยู่เนี่ย <laughs> ปากเบิ่นเลยค่ะ มากินกัน ราดแบบนี้แล้วเนาะแบบไหนแล้วก็ ตัดจึ๊กแบบนี้แล้วก็ส้อมจิ้มลงไปนี่ แล้วก็ค่อยๆตัด ค่อยๆตัดแบบนี้ โอ้ยนี่ก็ไงเข้าปาก ใครเป็นเหมือนสาวผู้ไทยบ้าง ชอบกินแพนเค้กที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ ไม่ต้องอุ่นนะไหมกินแบบเย็นๆไหม ไม่รู้อ่ะ ชอบกินแบบนั้น ชอบกินมันมีรสชาติแบบแป้งเขาจะจับตัวแล้วก็เป็นนึบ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 เนาะแซ่บเดี๋ยวคลิปหน้า มีคนบอกทำแพนเค้กให้ดูหน่อย เดี๋ยวสิทำให้เบิ้งไม่ได้ยากเลยจ้ะแพนเค้กส่วนผสมของแพนเค้กอะสาวผู้ไทยทำเป็นแล้ว คุณชายสอน <laughs> ทำเป็นแล้ว แล้วก็ชอบด้วยค่ะ <laughs> แล้วก็ชอบด้วยก็งัดกันเนี้ย กินแล้วไม่อยากวางช้อนวางส้อมเลย <laughs> กาแฟเข้าไปนิดนึง อันนี้ดีนะคะ มันเป็นนมผสม คือมันแบบว่าไม่หวานมากนะแม่ ไม่หวานมาก ชอบ เอามาราด ไม่หวานไม่ข้นมากไหม ถ้าเป็นนมข้น มันหวานเกินไปจ้ะ มันเวลาราดแล้วมันจะออกเป็นเลี่ยน สาวผู้ไทยก็เลยไม่ค่อยชอบ แบบนี้ไม่หวานมาก จืดๆนิดหน่อย นี่จ้ะกาแฟ ร้อน คนก่อนค่ะนิดหน่อย ทานข้าวเช้าอะไรแล้วเรียบร้อยไอ้ทานเช้าอาหารเช้าแล้วไม่ใช่ข้าวจะไม่ได้กินข้าว ทานอาหารเช้าแพนเค้กแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะพาถ้าฝนไม่ตกเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดู ผักบุ้งไหมมันออกระบอบุ บ่ฮู้คือกันจ้ะผักบุ้งเนาะไปดูผักบุ้งป่าไหมผักบุ้งสวีเดนน่ะไหมแถวนี้ก็เยอะจ้ะแต่1 อาทิตย์แล้วไม่ได้เดินไปดูเดี๋ยววันนี้จะเดินไปดูซิจะเป็นยังไง กาแฟ อร่อย ชื่นใจ ห่อนทองวาบวาบห่อนทองวาบวาบ โอ้โห มีรสชาติของ อุ่นท้องเลยจ้ะ ทานกาแฟลงไปอุ่นท้องวาบวาบ เอากินอีก มันแซ่บเนาะ ค่อยๆกินจ้า นั่น กินมูมาม อร่อย กินก็ไม่ค่อยอยากจะเว้าเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวมันจะหล่น คือแซ่บจ้ะ อันนี้มันก็ซ้ำไข่แหละจ้ะ แป้งผสมไข่ก็สิกินไข่ อร่อย แล้วแต่คนชอบเนาะ จะทาแยมสตรอเบอรี่ แยมนม แยมถั่ว ทาแยมได้หมดจ้ะ แยมช็อกโกแลต ได้ทุกอย่าง แพนเค้กอ่ะ ทานง่ายสำหรับถ้าใครชอบทานอาหารเช้าแบบสาวผู้ไทย ทานได้ไม่ใช่อาหารเช้าอย่างเดียวนะคะ ช่วงหลังจากอาหารเย็นมาก็ทานได้เหมือนกันก็แซ่บกลายเป็นอาหารแบบว่างได้แบบสบายๆเลยจ้ะก็แพนเค้กอะเนาะแซ่บหอนทองวาบดีเดียวจังเหลือเกิน โอเคค่ะ กินแพนเค้กหนึ่งชิ้นก็อยู่แล้วจ้า เช้านี้ วันนี้เทศกาลกินไข่ก็สุขสันต์วันกินไข่ค่ะ สาวผู้ไทยก็กินไข่เกือบจะทุกวัน <laughs> ก็เลยไม่ได้พิเศษอะไรมากมายเพราะทานทุกวัน <laughs> สองคนตายายไม่ค่อยเป็นวันพิเศษอะไรมากมายหรอกจ้ะเป็นวันพิเศษทุกวันอยู่แล้ว <laughs> เป็นวันทุกวันของเรามันเป็นวันพิเศษเนาะสาวผู้ไทยคิดแบบนี้เนาะโอเคค่ะขอให้สุขสันต์มีความสุขทุกคู่ทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลวันหยุดยาวที่สวีเดนเนาะขอให้มีความสุขทุกคนจ้า โอ้ยขอโทษขออภัยมันอิ่ม <laughs> อิ่มน้ำกรดโพดขอบคุณค่ะ ทักทายสบายดี รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทย แต่ก็ขอบคุณหลายๆ ฝากสาวผู้ไทยสะใภ้ SasinaSweden เฮดู เดี๋ยวไปเลาะป่ากัน ไปดูผักเนาะยกปูแถมกอย